Thani Province.
ค่ะและติดตามมาด้วยท่านอรสาจินโตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
คนไทยนี้ควรนิยม ฝรั่งไทย
และติดตามมาด้วยท่านสมชายเสมมณีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ท่านประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับนอกจากนี้ยังมีท่านตรงศักดิ์จระแก้วนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีและคณะผู้บริหารนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวนถึง 45 ท่านเลยนะครับ
ค่ะนี่คือชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะที่ติดตามมาด้วยนะคะ พร้อมทั้งคุณการศินีโอภาสรังสรรค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โอ้โหปีนี้นะคะเราเห็นความสุข
ยกมาทั้งจังหวัดเลยนะครับ
มาทั้งจังหวัดเลยละค่ะนี่แหละค่ะความภาคภูมิใจเป็นการหลอมรวมวัฒนธรรมเข้าพรรษาที่อีสานออกพรรษาที่ภาคใต
ครับ ออกพรรษาที่ปักใต้
้ เป็นการเชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่วิถีไทยวิถีพุทธนะคะ
Some of you might wonder why Surat Thani visit Ubon. This is a kind of cultural exchange. Buddhist land, that we all Buddhists, Buddhist land always start actually in every province, but in Ubon Ratchathani, this is the legend of the Candle Festival. At the end of the Buddhist Lent, we celebrate Phanom Phra, the upcoming procession in Surat Thani. At that time, the candle from Ubon Ratchathani will join procession in Surat Thani, southern part of Thailand. We will visit Surat Thani later. And ladies and gentlemen, now the procession of เรือพนมพระ พนม mean mountain, พระ mean Buddha image. So the dragon, the boat. And this is a long procession in Surat Thani. If you join the procession, you gain merit. We will live in our next life.
โอ้โหนี่คือความงดงามของเรือพนมพระทางบกวัดอุทยารามนะคะ
ครับ
สวยงามมากเลยนะคะจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ใช่ครับ มาไกลเลยนะครับสุราษฎร์ธานี อยากรู้ว่าใช้เวลากี่วันก็จะมาถึงอุบลราชธานี
โอ้โห
3 วันพ่อแม่พี่น้องขอเสียงปรบมือต้อน เดินทาง3 วันได้พักหรือยังครับ ยังเลยโอ้ ก็ค่อยๆไปนะครับเหลืออีก
ขบวนนางลากนางรำจำนวนกว่า100ชีวิตนะครับพร้อมทีมงานนี่คือ
ค่ะ
การถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกศิลปะวัฒนธรรมเชื่อมโยงกันแม่น้ำตาปีกับแม่น้ำมูลครับสุราษฎร์ธานีอุบลราชธานี
สังเกตดูนะคะว่าตัวเรือนะคะทำมาจากอะไรนะคะขึ้นรูปด้วยขี้เลื่อยเสมือนจริงค่ะปั้นดินขึ้นขี้เลื่อย
ที่เรื่อยเนาะ
yes นะคะแล้วก็ปั้นดินขึ้นมานะคะให้เป็นลายหน้าสิงห์ขบเขี้ยวพุดตูมแล้วก็เดินเถาขึ้นกาวก้านนะคะด้วยขดสลับดอกแล้วก็ด้านล่างยังมีใบตองตานีนะคะซึ่ง
สวัสดีครับอุบลราชธานีขอต้อนรับสุราษฎร์ธานี
ซ่อนกลีบกระจับออกมาเป็นม่านอุบะสามชั้นนะคะโอ้โห
เดินทางมานะครับ
ถือเป็นการบูชาทางพระพุทธศาสนาครั้งยิ่งใหญ่เสียงสาธุพร้อมกันดีไหมครับพี่
ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะครับ
สาธ
1 2 สา ธุ
ุ
เราทราบถึง
นะคะ
สาธุนะครับ
ความ
ในส่วนบุษบกนะคะก็ยังได้
อุตสาหะวิริยะของทุกท่านครับ
อัญเชิญพระพุทธรูปที่เป็นที่เคารพกราบไหว้บูชาของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มาให้ชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้กราบไหว้นะคะถือว่าเป็นสิริมงคลค่ะ
ชาวอุบลและก็นักท่องเที่ยวครับปรบมือให้กำลังใจ ชาวสุราษฎร์ธานีครับ ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่ครับ ขนลุกเลยครับ มาถึงเราได้นี่โอ้โหเป็นเรื่องที่ น่าปลาบปลื้มปิติ
และ อีกหนึ่งขบวนที่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมประเพณี ปีนี้เป็นปีแรกแหกหมานครับพี่น้องขบวนยักษ์ครุอัตลักษณ์ของจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ยักษ์คุนะครับยักษ์
จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอำนาจเจริญนะคะและติดตามมาด้วยท่านฤทธิสารเทพพิทักษ์นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ใส่หน้ากากสวยงามมากเลยนะคะนี่คือเป็นอัตลักษณ์นะคะของชาวจังหวัดอำนาจเจริญค่ะเป็นการแห่ยักษ์คุค่ะ
ขอบคุณมากๆครับนี่คือขบวนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอุบลราชธานีครับอำนาจเจริญครับบ่แม่นอุบลเฮาสิได้เอาแห่เทียนพรรษาไปน้ำอยู่บ่เนาะสวดให้อำนาจเจริญครับ
เรายังสวดให้สุราษฎร์ธานีอยู่นะครับพวกเรา ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็น
ตามมาด้วยขบวนจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี
เราร่วม ประเพณี
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เชิญชมเทียนพรรษาครับ
ไทยวิถีพุทธนะครับ ในงานแห่เทียนเข้าพรรษาอุบลนะครับสุราษฎร์มา
ก้าวหน้าและทำต่อเทคโนโลยี เน้นส่งเสริมทางด้านวิชาการ
ถึงอุบลแล้วนะครับ
และเน้นให้เรียนให้รู้ถึง
โดยณขณะนี้ครับ
ทางด้านระเบียบวินัย
จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นำเรือพนมพระปรางโบสถ์
อาชีวะลำเพลินเชิญชมเทียนพรรษาขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการลดาภาแสวงทรัพย์พร้อมทั้งท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษานะคะที่ได้นำนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษานะคะได้มาร่วมประเพณี
วัด อุทยาราม หรือ วัดโตนะครับวัดโตนะครับ
แห่เทียนพรรษาประจำปี 2566 ค่ะ
ก็จะมีนางลากนางรำกว่า 100ชีวิตนะครับนำศิลปะการแสดง
Next, ladies and gentlemen,
มาร่วมโชว์ในครั้งนี้ ด้วยนะครับ
now we're welcoming the performance and traditional dance we call อาชีวะลำเพลินเชิญชมเทียนพรรษา
จะประกอบไปด้วยชุดที่ 1 ก็คือกินรีเทวีศรีสุราษฎร์ คลาย
The show consists of 100 dancers from
ชุดที่2 คือสาวปากใต้ชวนเที่ยวแดนดินถิ่นลุ่มแม่น้ำตา
Ubon Ratchathani Vocational College.
แล้วก็ชุดที่3ครับ นางลากเชือก2เส้นรวมแรงศรัทธา ที่ผ่าน ปรพิธีของนักท่องเที่ยวภาคเอกชนตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดที่3ครับนางลากเชือก2เส้นรวมแรงศรัทธาครับปรบมือให้กำลังใจหน่อยครับนางลาก นางและนายลากครับปรบมือหน่อยครับโอ้ มาจากสุราษฎร์ธานีกันเลยใช่ไหมครับ โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดมากๆครับ คนใต้โอ้ครับผมครับ นี่ทั้งอุบลนะครับเด้อ ขอต้อนรับสุราษฎร์ธานีอย่างเป็นทางการนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับทุกท่าน ขอดูมือคนไหนมาอุบลเป็นครั้งแรกเลยครับมีไหมโอ้โหเพียบเลยนะครับสุดยอดเลยครับ สุดยอดมากๆครับ มาอีกนะครับมาทุกปีนะครับพี่ เทพขับรถเอามีเทพขับรถด้วย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับชุดการแสดงจากอาชีวะลำเพลินเชิญชมเทียนพรรษา
ชุดนักเรียนจากวัด
วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับ
รามครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสวยมากเลย โอ้พี่พามายังไงครับเนี่ย โอ้เดินทางกี่วันเนี่ย สุดยอดเลยครับ3 วันเลยฮะ เอาละครับ มาแล้วครับขบวนยักษ์มาแล้วระวังตัวให้ดีเพราะว่ายักษ์กำลังมาครับ ประเพณีแห่ยักษ์คุอัตลักษณ์จังหวัดอำนาจเจริญครับสวดให้ชาวอำนาจเจริญหน่อยเร็ว ว้าว เป็นยักษ์ที่น่ารักเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงต้นเดือนเมษายนของทุกปีครับจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยก็จะร่วมกับอำเภอชานุมาน สภาวัฒนธรรมอำเภอชานุมานส่วนราชการสถานศึกษาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในพื้นที่เนี่ย กำหนดจัดงานประเพณีแห่ยักษ์คุอัตลักษณ์จังหวัดอำนาจเจริญอยู่ที่บริเวณสนามหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลชานุมานอำเภอชานุมาน จังหวัดอุบลขอโทษจังหวัดอำนาจเจริญนะครับซึ่งก็เป็นงานประเพณีแห่ยักษ์ที่ มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกนะครับไม่ธรรมดานะครับก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับให้มีความโดดเด่นน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ดูตรงหน้ากากยักษ์ เป็นเขาเรียกว่ายักษ์จุนะครับอัตลักษณ์ของอำเภอชานุมานตรงคิ้วนะดูตรงคิ้วก่อนนะคิ้วเนี่ยเขาทำมาจากผ้าขาวม้านะครับโดยใช้กระดาษแผ่นเป็นผืนนะฮะที่บอกกัน
ข่าวขนาด
นะครับ ตาทำมาจากโฟมยาง จมูกทำมาจากขวดนึ่งข้าวเหนียว ปากเนี่ยทำมาจากผ้าขาวม้าและผ้าไหม หูก็ทำมาจากผ้าขาวม้า นะครับและก็เขี้ยวทำมาจากหินปูนนะครับ เขาบอกว่าแรงบันดาลใจในการจัดทำหน้ากากยักษ์เนี่ยก็คืออำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเนี่ยนะครับก็ได้จัดงานประเพณีนี้ขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ ก็จะมีกลุ่มจักสานและกลุ่มทอผ้าในพื้นที่ตำบลป่าก่ออำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจได้มีแนวคิดในการนำวัสดุท้องถิ่นมาใช้ในพื้นที่ในการจัดเพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้และ
เบิ่ง
อาชีพ
เบิ่งเบิ่งแล้วท่านรองผู้ว่าคืออยากหาวหันแต่นอ
อำนาจเจริญผ่านไปครับ
มือแรงมือแรงเลยครับ
มาเร็วเลยครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธา
ท่านรองผู้ว่าล้ำครับมือแรง
มือแรกค่ะเบิงเด้อท่านรองทรงหลักศิล่ำพาได
นีครับ
แต่ว่าอันผู้ที่อันเชียร์อยู่หนาห่างก็ที่แม่นท่านรองกำพล
ผู้อำนวยการนำทีมครับ นางสาวนภาแสวงทรัพย์นะครับ
เอาศาสตร์มาปูเนาะเบิ่งหมอลำมือแรง
พร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการ
กระบวนต้นเทียนที่เราเห็นตอนนี้